โครงการภัทรญาดา ซิเรนนิตี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ทำเลศักยภาพที่สะดวก ถนนลำลูกกาคลอง7 บนพื้นที่โครงการกว่า 21 ไร่ เพียง 154 ยูนิต เงียบ สงบ และบรรยากาศสังคมที่ดี ถนนภายในโครงการกว้างกว่า 12 เมตร ที่ตอบโจทย์ของการขับเคลื่อน มาพร้อมสาธารณูปโภคภายในโครงการ ที่เราจัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เพียง 10 นาที จากสถานีวงแหวนตะวันออกสายสีเขียวเข้ม และความคล่องตัวทุกการเดินทางสะดวก ใกล้กับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกมอเตอร์เวย์ และยังสามารถเชื่อมต่อกับถนนได้อีกหลายเส้นทาง โดยตัวโครงการใกล้กับห้างสรรพสินค้า บิ๊กซี โลตัส โฮมโปร สถานพยาบาล และตลาดชัชวาลคลอง7 พร้อมระบบ Access Control รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และกล้องวงจรปิดที่ทันสมัย โดยโครงการของเราจะมี 2 ไทป์ด้วยกัน ไทป์เพสลีย์จะเป็นแบบบ้านแฝด 2 ชั้น บนพื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก โดยแบบบ้านเพสลีย์ประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 2 ที่จอดรถ มาพร้อมดีไซน์ที่คุณออกแบบได้ สวย หรู ด้วยรูปแบบที่ทันสมัย ไทป์พีลี่จะเป็นแบบทาวน์โฮม 2 ชั้น บนพื้นที่ใช้สอยขนาด 130 ตารางเมตร สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก โดยแบบบ้านพีซลี่ประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 2 ที่จอดรถ ได้ใช้เวลาแห่งความสุขกับการเริ่มต้นที่คุณเลือกออกแบบเองได้ ปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ ภัทรญาดา ซิเรนนิตี้ พัฒนาและออกแบบมาเพื่อคุณ เพราะเราเข้าใจทุกความต้องการของลูกค้า ด้วยความตั้งใจประสบการณ์กว่า 25 ปี สุนทรียภาพกับชีวิต ภัทรญาดาเรียลเอสเตท บริษัทผู้พัฒนาที่ดินตอบโจทย์ของการอยู่อาศัย ด้วยการออกแบบที่สอดคล้องในยุค New Normal ที่ทำให้บ้านมีความหมายมากกว่าการอยู่อาศัย เพื่อครอบครัวที่คุณรักกับสังคมที่คุณเลือกได้